Thank you.
Thank you. Bye bye. นี่มันเหมือนเป็น ลานอย่างนี้เลย เหมือนเป็นสนามหญ้าอย่างเงี้ยครับกว้างๆเนาะ มันคือสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์กับมาเลเซียแล้วก็สำคัญกับมาเลเซียมากนะตรงนี้ดูเห็นไหมครับมีเสาธงเนี่ยใหญ่มาก เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่ ธงมาเลเซียถูกชักขึ้นเสาธงครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะ ซึ่งเป็นวันที่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรปลดปล่อยอิสรภาพจากอังกฤษอ่ะซึ่งตรงนี้มันชื่อเมอร์เดกาสแควร์ใช่ไหมเมอร์เดกาแปลว่าอิสรภาพหรือว่าเอกราช ซึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาของทุกปีครับ ก็เลยเป็นวันชาติของ มาเลเซียไปด้วย เสาธงเนี้ยเป็นเสาธงที่สูงที่สุดในโลกนะ เนี่ยตัวเนี้ยปึ๊บสูงที่สุดในโลก ความสูงอยู่ที่ เก้าสิบห้า เมตรครับ แล้วก็เห็นสนามหญ้าตรงข้างหน้าเสาธงป่ะเนี่ย เห็นสนามหญ้าตรงนี้ไหมครับ มันเป็น ที่เล่นคริกเก็ตของ ราชการอังกฤษเมื่อก่อนอะที่เข้ามาอยู่ที่มาเลเซียครับ